ครับทีนี้ กวางหมายเลขสามห้า สามห้าสามห้าสามห้า ขนาด สองห้าจุดห้า หก สามจุดห้า หมายเลขสามห้า ขนาด สองห้าจุดห้า หกสามจุดห้า ครับดูกันเดินกันวิ่งตัวนี้ ว่องดีครับตัวนี้ เป็นกวางดำเนาะ กวางดำหน้าวงน้อยหนึ่ง ท่านใดสนใจนะครับ ทักกันเข้ามา หมายเลขสองห้า ราคาย่อมยาวครับ กวางใหญ่แต่ราคากวางน้อย <laughs> เชิญเลยนะครับ ทักแชททักไลน์หรือโทรศัพท์มา หากัน ครับสวัสดีครับ